หนึ่งไปเริ่มกันที่การแข่งขันเทนนิสอาชีพกันหน่อยนะครับนี่คือ Thailand Championship นะครับสนามที่ 3 ชิงเงินรางวัลรวม 600,000 บาท และคะแนนสะสมอันดับประเทศไทยที่เมืองทองธานี ที่เห็นอยู่นี้ตีคนเดียวก็ชายเดี่ยวครับ รอบแรก ปริญญาด่านดอนนี่ดาวรุ่งอายุ 15 จากสมุทรปราการ มืออันดับ 126 ของไทยนะครับเป็นแชมป์ชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ในรายการ Next Gen Star Thai Tennis Junior Championship นี่เอาชนะจรูนโรจน์สาธิตเกษม นักหวดอายุ 35 จากกรุงเทพมหานครครับ ปริญญาอายุ 15 เอาชนะไป 2 เซตรวดโหร้ายกาจ
เยี่ยมมาก
นะครับคะแนน 6-1 ทั้ง 2 เซตเข้ารอบ 64 คน ไปเจอกับกฤตชัยน้อยแดง มืออันดับ 64 ของไทย และเป็นมือวางอันดับ 28 ของรายการจากปทุมธานีครับ
อีกคู่หนึ่งครับฟิลาตอฟ นิกิต้านักเทนนิสจากรัสเซียนะครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เจอกับนักเทนนิสไทยของเราก็คือพลวัฒน์พยุงวงศ์จากสมุทรสาครนะครับซึ่งพลวัฒน์นั้นเป็นมืออันดับ 114 ของไทยเนี่ยปรากฏว่าครับฟิลาตอฟเนี่ยกดไป 6-0 6-0 เลยนะฮะผ่านเข้าสู่รอบ 64 คนครับไปเจอกับเพื่อนร่วมชาติแม็กซิมโคโลโมเอสนะฮะซึ่งเป็นมือวางอันดับ 18 ของรายการวันพรุ่งนี้รัสเซียเจอรัสเซียตอน 9 โมง
ครับผม
นะไม่เจอยูเครนนะเจอรัสเซียนะครับรัสเซียเจอกับยูเครนอยู่กับเจอกับรัสเซียนะฮะ
ครับผม นะครับ ชาติเดียวกัน
ชาติเดียวกัน
นะครับ
ครับ